เร็ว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 สองตัวสองตัวนั่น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 นี่ตัวหนึ่ง
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
วันนี้ก็
คุณ
จะพามา
โอ้
ตักปูม้ากันที่สะพานปลานาเกลือครับผมพัทยาครับ
ลอยอีกแล้ว
วันนี้ลมแรงคลื่นแรงครับ อากาศเย็นปูขึ้นครับวันนี้ ปูม้าครับเป็นปูม้าล้วนๆเลยนะครับ
เอออย่าไปมอหลายมันติดตก
ครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีเนี่ยครับสวิงด้ามยาวนะครับเพราะว่ายืนอยู่บนสะพานนะครับ ยืนอยู่ตักอยู่บนสะพานครับไฟเขียวๆนี่ก็คือเขาล่อหมึกนะครับ แต่วันนี้หมึกไม่ตกกันแล้วครับหาปูดีกว่าครับ นี่ปูมันก็ลอยมาเราก็จ้วงจ้วงเอาแบบนี้นะครับ
นี่นี่นี่เจ๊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  เอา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 
ไปติดตามรับชมกันเลยครับ
โอ้ สวิงหมด นี่เจ๊เจ๊เจ๊ตัวนึงตัวใหญ่ครับนี่ นั่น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  เฮ้ยบ่เลิกดอกตักลงไปเลิกๆเอ้ยถือกูนะบ่ถือซ้ำ มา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 เทมาเท ไม่ต้องขายแล้ววันนี้ โอ้ อ๋อ แต่งมงมเลย เจ๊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  เสียละ อ๋อเสียแล้ววะ คุณ อ๋อ มาแล้วมาแล้ว ลอยอองลองอองลอง มันมองไม่เห็นนะ กลางคืนมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ถ้าถ่ายข้างบนอย่างเงี้ยผมมองเห็นอยู่ ถ้าถ่ายถ่ายข้างล่างไม่เห็นปูเลย ใกล้สะพาน นะถ่ายไป โอ้แลนดังเสือดังเสือ ระวังลมเด้อ ลมมาทักลงทะเลไหวเด้อ ชุบโอ้ พูดพูดเอา เลียนอีกแล้วเลียนอีกแล้ว เลียนอีกแล้วเลียนอีกแล้ว เลียนอีกแล้ว โอ้เลียนดังเสือดังเสือ เดี๋ยว โอ้พูดน่ะตัวหนึ่งถึงวะน่ะ มาถึง นี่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  อ่า โอ้ประหยัดตกเลยอะ
นั่นตกเลย
เฮ้ย ตกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ก่อน
เออ
วิ่งสวิงพันอีกแล้ว
โอ้ มีขุมเนาะ โอ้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  ใส่งามอยู่ด้วยเนาะ ใส่ยับ
หนักแล้ว ใส่งามแต่ว่า
โอ้ เดี๋ยวเลยเทที่ถุงเป็นหยัง
เดี๋ยวไม่เฮีย
โอ้
เอาไทย เอาไทย
อายุมันเปลี่ยนไป
ก็มาชมผลงานของเรากันครับ นี่ครับถุงดำนี่ก็น่าจะประมาณสัก สามโลกว่าๆได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกดกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม